ไม่ได้
เด็กๆร้อง
เด็กๆร้องเพลงด้วยค่ะร้องเหมือนที่เราซ้อมเมื่อวานเลยค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ถ้าเกิดร้องเบาแปลว่านักเรียนไม่ได้รักคุณแม่ใครร้องดังมากที่สุดแปลว่ารักแม่มากที่สุดเลย
ขอป.6 เป็นต้นเสียงด้วยค่ะ
น้องป.6 เป็นต้นเสียงได้เลยนะคะ
ป.6 ค่ะเป็นต้นเสียงเลยค่ะ
แม่มันน้ำตาตอบน้ำตาแตกซะก่อน